สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมคะ
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยแล้วกันนะคะ
จริงๆ โอ้โห
โอ้โห This is your first album
Yeah
ฉันมาไกล
ฉันมาไกล
<laughs> Why do you uh, make a decision to produce this song in Thailand?
Well, I've always wanted to sing, and uh, Grammy's given me an opportunity to do so. So I, I thought I'd try it
Mm-hmm. Mm-hmm.
here in Thailand.
I heard you have two of Thai songs in this album. What's the name?
One is called ฉันมาไกล
ฉันมาไกลค่ะ
and the other one is called รักคุณเขาแล้ว
รักคุณเขาแล้วนะคะ ก็สองเพลงด้วยกันนะคะ
<laughs>
And uh, did you take a long time to recording the Thai song?
Uh, it took me about a good two weeks to, to learn the lyrics. And then in the studio, I spent about two to three hours on this song, one song.
Mm, and now you can sing a Thai song,
Yeah.
and I'm sure you can speak Thai.
<laughs>
Please give me, for example,
uh, <laughs> สักครู่นะครับ
Thai.
<laughs> สวัสดีครับสบายดีแล้วครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ แหมแค่นี้เองเหรอคะ <laughs> Now, um, Michael, will you please give me three of your songs this first album, and so the audience will guess which one do you like most?
<laughs> Uh, the best three would be I Feel Good,
I feel good.
รักคุณเขาแล้ว
รักคุณเข้าแล้ว
and ฉันมาไกล
ฉันมาไกลนะคะ สามเพลงก็ถ่ายกันเข้ามานะคะ
<laughs>
ชมอยู่ทางบ้าน เขายังไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่เป็นเพื่อนกับเราจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ พูดถึงเพื่อนแล้ว เดี๋ยวหมิวอยากจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเพื่อนลอตเต้กลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นสมาชิกนะคะ ชาวลอตเต้นะคะ ที่เขามาพบปะสังสรรค์กันไปชมสรุปงาน meeting จากช่วงของ Lotte Friends Club ค่ะ Birthday on Ice ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่ง เพราะว่าคุณไมเคิลหว่องเขาจะมาร้องเพลงไทยให้เราฟังกัน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่หนุ่มฮ่องกงจะมาร้องเพลงไทยเนี่ย แล้วเขาบอกว่าใช้เวลาร้องเพลงนี้แค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองนับว่าเร็วที่สุดในอัลบั้มชุดนี้คือเร็วกว่าเพลงอื่นๆนะคะในการใช้เวลาอัด แปลว่าเขามีความตั้งใจสมกับการเดินทางมาไกลของเขานะคะ กับเพลงฉันมาไกลค่ะ
ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน ฉันเดินทางมาไกลแสนไกล แต่มีเธอนั้นเป็นจุดหมาย ต่อให้ไกลแสนไกลเท่าไร ไม่หวั่น ไร้กำลัง ยังคงก้าวไป ล้มลงไป ยังยืนขึ้นมา และทนแม้จะอ่อนล้า เธอจะมาล้มลงตรงข้างกายเธอ
นั่นก็เป็นเพลงสุดท้ายจากหนุ่มผู้ที่เดินทางมาไกลนะคะ หวังจะที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีความสุขกัน คิดว่าคุณผู้ชมคงจะมีความสุขกันมากทีเดียวนะคะ และเราชาว Happy Birthday on Ice ก็จะเป็นกำลังใจให้กับเขาผู้นี้นะคะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว มิวต้องขอขอบคุณคุณแอมเสาวลักษณ์ลีลาบุตรนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ And I'd like to thank you for coming today, Michael. <laughs>
Thank you very much. ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณไมเคิล หว่องค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณไอซ์สเก็ตน้ำแข็งแห่งนี้นะคะ ที่ให้สถานที่แม้วันนี้คุณไมเคิล หว่องเขาเล่นสเก็ตเก่งกว่าพิธีกรมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไร พิธีกรฝึกไปเรื่อย
ค่ะขอขอบคุณคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่ คุณผู้ชมอยู่ทางบ้าน ขอบคุณลอเต้ไมเมโลดี้พานาโซนิกลอรีเอะดัชมิลนะคะ ขอขอบคุณมากพบกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับผู้สนับสนุนรายการได้แก่ลอตเต้ พานาโซนิก ลอรีเอ